สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบกับผมและก็น้องเหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีกับข้าวแบบบ้านๆนะครับมาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกันวันนี้มียำกล้วยแค่นะครับผมมีคุณผู้ชมรู้จักไหมกล้วยแค่นะครับ
กล้วยแค่
นี่กล้วยแค่คือเป็นกล้วยป่านั่นเองคุณผู้ชมแล้ว
แล้วก็มา
เขาก็มาต้มนะครับผมแล้วก็มายำนะครับกล้วยแค่มันก็จะเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับนี่อร่อยมากนะครับผมอาหารป่านะครับและก็มีแกงหน่อไม้ใส่
ใช่ เนเจอร์
ไข่มดแดงนะครับผมโอ้โห วันนี้
คือเห็นก็รู้แล้วว่าอร่อยอ่ะ
ป่าชนป่าครับผมเป็นยังไงล่ะบ้านๆเลย
<laughs> ผักป่าด้วยนะอันนี้ผักเลยพี่เกม
นะครับ อันนี้เป็น
น่าจะขึ้นในน้ำ
ใบบัวบกครับผม
ชัวร์ น่ะถูกด้วย
นนนี่ต้องกินไว้ก่อนเลยคุณผู้ชมช้ำกันช้ำใน
<laughs> ไม่ช้ำครับไม่ช้ำเฮ้ย
ไม่นาน
อันนี้ใช่ไหมที่เขากินช้ำใน
แก้ช้ำในไม่นานก็คงจะช้ำ
อ๋อ ไม่ช้ำไม่ช้ำไม่เคยกินนะเนี่ย <laughs> โอ้โหดูข้าวเหนียวมา
กินรอไว้เลยอ่ะ พี่บอกครับ <laughs> เผื่อจะได้แบบกินไว้รอเลยไง
อ๋อ
เพื่อถึงเวลาก็จะได้ไม่ต้องช้ำเยอะ
คือมันไม่มีหรอกคือคนเราอ่ะมัน
มีมันต้องมี
กินดีกว่าคุณผู้ชมคืออยากกินแกงหน่อไม้มากกว่านี้
มาคุณผู้ชมข้าวเหนียวครับผม ของป่าก็ต้องกินกับข้าวเหนียวเนี่ยแหละครับผมอร่อยมากเลยนะ
เหมาะเลยไอ้แกงหน่อไม้
มา
นี่ใส่ไข่มดแดงเนี่ยกะ
ผมอยากกินกล้วยแค่
โอ้
เหมาะ
กุย
คำใหญ่ๆ มันสะใจ
อยากลองมานานละใบบัวบกเนี่ย
กินเลยกินเยอะ
กลิ่นหอมมาก
ข้าวเหนียววางไม่ทำไม
แกงยังลำไอ้
ถามว่า ใคร
มันมีไข่มดแดงไง
สุด
ตัวอันนี้มันยังอยู่เลยเนาะ นี่แล้วเวลากินแกงก็ไม่อ่ะ
น่ากินยำกล้วยแค่
มันมีข้าวเลย <laughs> กินอันนี้ ไม่ได้กินนานแล้วผม อร่อย
แคบหมูอีกทีนะทุกคน
เจ้าไหนเนี่ยอ้อย แซ่บเวอร์เลย ติดใจผักอันนี้เหรอ
เอาไปปลูก
เขาปลูกในน้ำใช่ไหม
บนบกกับปลูกได้
เนาะ ไป
เอาไปปลูกบ้านเดี๋ยวเอาไปปลูก
เอาไปปักไว้เลยเหรอ
จะได้แบบ จะได้แบบทันท่วงทีเลยไง หักปุ๊บก็เราก็ กินเลย
อร่อยมากเลยผมชอบกลิ่นมัน
กับลาบอะไรเงี้ย คุณผู้ชม ล้ำขนาดเลย
แกงหน่อไม้
แกงใส่ฟักทองด้วย
มันไข่มดแดง
แมลงมันมาตอมอะไรทุกคน
พุงวินต่ำ
มันก็ไม่มีอะไรนะอ๋อ แกงเขาใส่น้ำปลาร้า
แต่ผมมีที่ไปขายโรงเรียนนะห้อง มีแกงหน่อไม้ไปขายโรงเรียนนะผมซื้อกินทุกวันนะ โหระพา แสดงว่ามักแต่ไอ้ กุยใจกุยใจ
ถ้ายิ่งยำขนุนฝีมือแม่ทีนะคุณผู้ชม สุดอ่ะ อันนี้ขนุนมันไม่มี
อันนี้
ไข่มดแดงช่วงนี้หอมมากเลยอะ ไข่มดแดงสดๆ ถ้านานกว่านี้มันเป็นง้อมันก็จะไม่หอมนมแล้วนะทุกคนต้องกินช่วงนี้แหละครับผมไข่กำลังเป้งๆเนี่ยมันจะหอมนมมาก
เม็ดกำลังแบบว่าใหญ่พอดีอ่ะ อร่อยมากใบบัวบก หอมหอม
ต้องกินกับลาบอีก
อันนี้ใช่ไหมมันเหมือนใบบัวใช่ไหมพี่เกม
มากครับ เหมือนใบบัวบกเอ้ยเหมือนใบตะบัวอันนี้มันอยู่บนบก อะไรใบบัวบก
ขออีก
ไม่รู้นะครับผมอาจ
ไม่เคยเห็นเขาปลูกเลยนะ
จะผิด
ก็แค่
กล้วยป่า เอามายำอ่ะคุณผู้ชม
มันเนอะ
มันจะเป็นเม็ดนะมันไม่เหมือนกล้วยบ้านนะทุกคนครับ เวลาเราหักดูมันจะเป็นเม็ดๆอันนี้มันคือกล้วยป่ากล้วยแค่ ไข่มดแดง
เรากินมากี่รอบพี่เกม3 รอบรอบนี้อร่อยสุดนะ
อร่อยสุดหอมสุด
มันใหญ่สุดอะเม็ดใหญ่สุด
ได้รสชาติสุด
แถวบ้านเขาเหลือมีแล้วนะไอ้
มีแล้วบ้านเราก็มีแล้วแต่เรายัง
เริ่มมีแล้ว
ไม่หารังไม่เจอตอนเนี้ย
หลังบ้านผมมีรังหนึ่ง
มีแต่รังนอนครับผมรังตัวเอง ไม่รู้ใครจะมาสอยนะครับผมต้องการให้คนมาสอยมากเลย
อย่าไปมาเยอะ หนึ่งเต้ง
ตอนนี้รังนึงก็รังหนูอ่ะคุณผู้ชม นี่กูรังหนูอีกครับผม
ไม่มีหรอกครับ
ขนอะไรไปในห้องเต็มหมดอ่ะ อย่างกับรังหนูอ่ะ
รังหนู
กินดีกว่าเกลียดพูด โอ้มันต้องเอาพริกมาด้วยนี่พริกหอมกรอบ
สุดยอดอะ
อืม
ล้ำ
อืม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 
<laughs> เอามาเลย
อ่ะ
อันละ
อืมอืม อ่ะไปเลย
ชอบชอบชอบคุณผู้ชม
นี่เขาดึงอย่างนี้ ดึงกับม้วนใส่เลยในยอดนี่มันเนี่ย
เราคิดว่ากินได้แค่ใบ กินได้ทั้งยอดเลยเหรอ
นี่ทั้งเครือมันก็กรอบดีเนี่ยเครือเนี่ย
ไม่เหม็นเขียวเลยนะกลิ่นหอมมาก
อร่อย
กินแกงหน่อไม้ลำ
อยากกินอีกอย่างนึงคือรู้ไหม
อะไร
รากบัวที่เขาไปขุดแล้วเขาเอามาอันนั้นอ่ะทำเป็นเมนูหลายหลายอย่างเลย
รากบัว
รากบัว
เคยกินอยู่นานแล้ว นุ่มๆที่เขาไป ทำอะไรสักอย่างนี่แหละยายเอามาให้กินอร่อยมากเลย
นั่นแหละอยากกินเอามาเชื่อมก็ได้ไหมเหรอ
ทำให้ของหวาน
ขนมฟักหมดยัง ยายกวนเมื่อวานอ่ะ
ไปเอาเลย
หมดอ่ะ
ไปเอาบ้านเลย
หนึ่งปิ๊บ
ยังไม่หมดฮะ
เดี๋ยว
ยังปิ้วอ่ะ
กินเยอะไง วันนี้รู้สึกว่าขาดน้ำตาลไงไม่รู้พี่
น่าผมแบ่งให้นิวไปประมาณ1ถาด อยากกินก็ไปกิน ยายเผื่อไว้ให้แล้ว
ให้แฟนเป็นถาดอะคุณผู้ชม
อ๋อ
ผมนี่ไม่ จะหิ้วมาให้สักตอนก็ไม่มีอะคุณผู้ชมเนาะ
ก็เอาไว้ให้แล้วเตรียมไว้ให้แล้ว
เตรียมก็ต้องเอามาไม่ใช่เอาให้เราไปเอาที่บ้านไม่ใช่หรอก
เอ้าไอ้เอามาไอ้ก็กินบ่อยๆเนี่ย เกี่ยวกันละ
ก็ต้องเอามาเฮ้ยไม่ก็โกนแล้วอะ
เพราะผมเอามาประมาณเอามาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอนะผู้ชมพี่เกมกินหมดตลอดต้องให้แกไปกินเอง จะไปกินบ้านให้กินอะไรก็กินเนี่ย
ไปกินบ้าน กินหลายก็เกรงใจเนาะคุณผู้ชม
ไม่ต้องเกรงใจหรอก
มาบ้านเราก็แบบ รับหลังแล้วก็ปุ๊บปุ๊บหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย ไปกินที่บ้านเราก็เกรงใจเอากินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ขนมมะฟักขนมฟักคุณผู้ชม ยายโดนเนี่ยคนขนมอร่อยมากอร่อยใครอยากมีงานบุญงานบวชงานอะไรก็
สุดยอด
มาคนให้ยายคน หวานมัน
หมดตลอดนะยายผมทำอ่ะไม่เคยเหลือเลย
ไม่เหลือ หมดข้าวเหนียว ก็จะปั้น
อันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่เกมกระเจี๊ยบไหม
บวบ
บวบมาบวบ ลื่นๆ
บวบหวาน อาหารป่ามันลำตีแหละ
น้ำแกงน้ำไม่
ยิ่งเราไปอยู่ในเมืองไม่ได้กินแล้วกลับมาโอ้แม่รีบแกงรีบแกง รีบสุกรีบสุกเลยแหละคุณผู้ชมอยากกิน กินแบบสดร้อนเลย
ให้เดฟิลก่อนนี้ต้องไปหากินในป่า เนาะ ไปนั่งแกงในป่า หวานมากอ่ะ จุดติ่งเลยไข่มดแดงมัน
หน่อไม้ก็หวานหน่อไม้ก็แบบกรอบหวานมากเลย
หาไข่
ผมชอบนะชอบฟักทอง
มันไม่ค่อยหวานนะเมื่อกี้มาต้มเนี่ยมันแทนนะ
เหมาะขนาดเลย เอาข้าวมาครึ่งโลครับผมพอดีเดี๋ยวนี้ก็จะกินประมาณครึ่งโลพอนะครับ
เกลี้ยง เอามาโลนึงเหอะ
ถ้ากินเยอะกว่านี้นะครับผมจะอ้วนครับผมแล้วก็จุก
เอามาโลนึงเลย ผมกินเอง แต่เหลือไอ้กับใจกัน
เปียงไง
เพราะว่าเอามาโลนึงก็พี่เกมกินตลอด <laughs>
เปลืองอ่ะมาเยอะก็เปลืองอ่ะนะคุณผู้ชม
ไม่ได้เปลืองเลยมันไม่พอ
มันจะไม่เปลืองได้ไงคนจ่ายอ่ะ จ่ายแค่ครึ่งกับจ่ายอีกครึ่งนึงมันเยอะกันไปอีกอ่ะ
งั้นมากินแฮม
จ่ายครึ่งเดียวก็พอ
ความอิ่มแลกกับความนั่นนี่เอาอะไร ก็เลือกความอิ่ม
ตอนนี้ก็อิ่มแล้วพอดีแล้ว
เอากัดไปเลย
นึกถึงเมื่อก่อนเลย ที่ผม หาไข่มดแดงขายตอนเด็กๆคุณผู้ชม โอ้โห แต่เมื่อก่อนมันเยอะไข่มดแดงมันเยอะครับผมสอยไปนี่ผมมันจะหล่นลงมาแบบรุบเลยหล่นลงมาแบบหาฝนเลยถ้ารางใหญ่ๆนะ แล้วได้เยอะ
บ้านเราเป็นป่านะเมื่อก่อนมันไม่ค่อยร้อน
เมื่อก่อนมันเย็นกว่านี้รางมดแดงก็เยอะกว่านี้ครับเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้วครับผม
ไม่ต้องไปหามาปลูกละแซ่บมากเลย
อันนี้ไปเลยนี่มัดปิดพวงนี่ เดี๋ยวเราไปให้ย้ายปลูกเลย
มันหอม
ถ้าว่าไอ้นนท์ปลูกคงไม่ติดอะคุณผู้ชม
หอมมันผักอะไรเนี่ยจำไม่ได้แต่อร่อยอ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผมและบักคำน้อยในวันต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แก้มลุ่ม แก้มผมเลย ครับบ๊ายบาย
น้อยแต่ก่อน
ฮะ
น้อยแต่ก่อน